สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจัดเป็นเต้าหู้ปลาพริกกระเทียมค่ะเพื่อนๆค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีเต้าหู้ปลาพริกขี้หนูเม็ดใหญ่ กระเทียมสับจีนนะคะ ต้นหอมซอย ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปต้มเต้าหู้ปลาก่อนเลยค่ะ เราแกะออกจากถุงล้างทำความสะอาดแล้วเราต้มสักหนึ่งครั้งให้เขาสุกก่อนนะคะเพื่อนๆ เวลาเราผัดเราก็ใช้เวลาน้อยนะคะ ต้มให้สุกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สุกเสร็จสับได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วเราก็ไปหั่นต้นหอมนะคะ ซอยต้นหอมไว้สักหนึ่งถ้วยนะคะเพื่อนๆพี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูนะคะ เมนูง่ายๆ แต่อร่อยชัวร์ค่ะเพื่อนๆ แปลกๆนะคะ เราก็ใส่หอมผักเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ พอเอ่อเราหั่นหอมผักเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปเอ่อซอยพริกนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นพริก พริกขี้หนูเม็ดใหญ่นะคะเพื่อนๆ พริกขี้หนูเม็ดใหญ่เนี่ยเอ่อความเผ็ดเขาจะน้อยกว่าพริกขี้หนูสวนนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่สีสันเขาจะสวย นะคะ ใส่ถ้วยพักแล้วเราก็เอ่อมาหั่นกระเทียมต่อนะคะ จะใช้เป็นสับแล้วทุบแล้วสับก็ได้ค่ะ แต่พี่การว่าเม็ดมันใหญ่เกินไปก็หั่นนะคะ หั่นแล้วค่อยสับนะคะ จะได้ง่ายนะคะเพื่อนๆ พี่การจะใช้กระเทียมเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบจะลดกระเทียมลงก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย นะคะ สับกระเทียมเสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำการผัดได้เลยค่ะนะคะ เอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ผัดกระเทียมให้สุกนะคะเพื่อนๆค่ะ พอเขาเหลืองใกล้ๆสุกแล้วเราค่อยใส่เอ่อพริกขี้หนูที่เราซอยไว้เมื่อครู่นะคะ แต่ตอนนี้เราต้องทำกระเทียมให้สุกก่อน เพราะว่าพี่การเอ่อสับค่อนข้างหยาบนะคะ ไม่ไม่ละเอียดค่ะ ให้ให้เขาเห็นเป็นกระเทียม เวลาตักใส่จานจะได้ดูน่าทานนะคะเพื่อนๆ ใกล้สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกขี้หนูสับของเราลงไปนะคะ เอ่อใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆ เหลืองแล้วเราก็ใส่ พริกขี้หนูสับของเราลงไปผัดนะคะเพื่อนๆตามด้วย ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่สักประมาณหนึ่งช้อนชาก็ได้ค่ะไม่ต้องใส่เยอะอย่างละหนึ่งช้อนชานะคะหรือลดกว่านี้ก็ได้ค่ะแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะชอบก็ใส่ไม่ต้องไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนๆผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะนะคะ แล้วเราก็ใส่เต้าหู้ปลาของเราลงไปผัดต่อเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เต้าหู้ปลาของเราก็สุกแล้วนะคะใช้เวลาผัดไม่มากค่ะ สักนาทีหนึ่งก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆนะ นะคะน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวพอใกล้สุกแล้วเนี่ยเราก็โรยด้วยหอมซอยของเรานะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ นะคะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ จะทานเป็นกับข้าวนะคะหรือจะทานเล่นๆก็อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะเต้าหู้ปลาพริกกระเทียมของพี่การน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ